สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิชยดาตุ้มโหมด เราวัยใสใฝ่ดี มีคุณค่า ร่วมรักษาความเป็นไทยในตัวหนา รักตัวเอง รักประเทศ รักพัฒนา จะนำพาเยาวชนให้ก้าวไกล หากพวกเราวัยใสไม่ท้อถอย เดินตามรอยความดีที่ฝันใฝ่ อนาคตข้างหน้าอยู่ไม่ไกล ร้อยดวงใจเห็นคุณค่าของตัวเอง ทุกๆท่านคะ หากเราคิดดีและทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ดิฉันคิดว่าชีวิตของเราจะมีคุณค่ามากขึ้น ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น นอกจากนี้ยังทำให้ภูมิใจและเห็นคุณค่าของตัวเองที่ทำความดีต่อตนเอง ต่อเพื่อน ต่อครอบครัว ตลอดจนประเทศชาติของเรา การทำความดีในวัยของพวกเราทำได้ไม่ยากค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การมีจิตอาสา มีน้ำใจช่วยเหลือกัน สามัคคีกัน สิ่งที่กล่าวมานี้ พวกเราทุกคนทำได้ไม่ยาก ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนหนึ่ง ก็อยากจะบอกว่าทุกความดีที่เราทำควรภูมิใจในตัวเอง แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีสติ อย่าลืมนะคะ มาทำความดีกัน เพราะวัยของพวกเราคือวัยใสใฝ่ดี มีคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณค่ะ